พ่อค้าหน้าหวานพงษ์ลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับ วันนี้เรามา ร้านขนมครับ เรามาร้านขนมยายนะครับ ขนมป้า อันนี้ทอดใหม่ๆนะครับ อันนี้ขนมปัง ไส้พายไก่นะครับสิบบาท น่าทานมากครับ พายไก่ อันนี้ขนมปัง ไส้กรอกนะครับ มีไส้กรอกอยู่ข้างในนะครับ ไส้กรอก ขนมปังไส้หมูหยองนะครับ สิบบาทครับน่าทานมากครับยายทอดขึ้นใหม่ๆเลยนะครับ มาได้เลยครับตลาดนัดครบวงจรรังสิตนครนายกห้าสิบหกนะครับ อันนี้ ไส้พายสับปะรดนะครับ โอ้อันนี้ใหญ่มากครับ ทุกอย่างชิ้นละสิบบาทเองนะครับ ชิ้นละสิบบาททุกอย่างเลยนะครับ มีทุกไส้นะครับ มาได้ครับนี่ ติดกับเซเว่นครับเดินเข้ามาซอยแรกครับเดินเข้ามาเลยครับ มาดูยาย ยายทอดใหม่ๆนะครับมาดูนี่น้ำมันใสๆทอดใหม่ๆ ยายก็จะกลับทีละตัวทีละตัว ทอดเหมือนกันยายก็พักไว้ครับ ทอดร้อนๆทุกวันนะครับร้อนใหม่ๆทุกวันครับ
เป็นโดนัท
เป็นโดนัทใช่ไหมครับยาย
โดนัทแป้งสด
เอ่อ
แป้งไม่ได้หมัก
แป้งไม่ได้หมักนะยายบอกว่าเป็นโดนัทแป้งสดนะครับไม่ได้หมักนะครับนี่ยายทอด ทุกวันเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้หมักนะเป็นแป้งสดนะยายทำสดนะครับ ยายวันนึงจะทำวันละกี่ตัวครับ วันหนึ่งทำวันละกี่ตัว
อ๋อยายเอามาร้อยกว่าเอง
อ๋อร้อยกว่าตัวโอ้โหเยอะอยู่นะครับร้อยกว่าตัวครับ
เออ
เยอะมากนะครับ
เอามาเยอะไม่ไหวหรอก
ใช่
หน้า
มาเยอะไม่ไหว หน้าฝนครับยายบอกว่าหน้าฝนมาเยอะไม่ไหวครับ
ถ้าเจอฝนก็จมเลย
ใช่ครับลูกค้าก็ ไม่มาเนี่ยลูกค้าก็เข้าเด็กจะชอบครับน้อง เด็กๆจะชอบ คืออร่อยครับ ยายจะทอดใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ ร้อนๆครับ สิบบาทเด็ก ชอบครับ ช่วงนี้จะเป็นหน้าฝนครับก็จะเอามาน้อยครับทุกร้านแหละครับทำเยอะไม่ได้ครับ พอฝนมาแล้วลูกค้าไม่มีครับ
อ่าลูกค้าไม่เข้าก็จบเลยค่ะ
ใช่ ก็จบเลยนะครับยายบอก เป็นทุกร้านครับ อันนี้มีมีเอ่อเขาเรียกอะไรนะใส่น้ำตาลด้วยนะครับ แล้วแต่
โรยน้ำตาล
ครับมีโรยน้ำตาลด้วยนะครับ
ไม่โรย
ไม่โรยก็มีนะครับนี่ไม่โรยก็มีโรยก็มีนะครับ เลือกได้เลยครับชอบโรยไม่โรยก็เลือกได้เลย
คนก็ไม่เอาน้ำตาลเลย
ใช่ครับบางคนไม่เอาน้ำตาลนะครับ เห็นไหมครับน้ำมันใสมากเลยนะครับนี่น้ำมันยายใสมากนะครับ มาได้เลยนะครับนี่ดูยายทอดยายทอดให้ดูนะ ตลาดนัดครบวงจรรังสิตนครนายกห้าสิบหกนะครับ น่าทานมากเลยทอดร้อนๆครับโดนัท แป้งไม่ได้หมักนะครับเป็นแป้งสดนะครับ นี่ มาได้เลยนะครับถ้าใครจะสั่งสั่งสั่งแบบไปเป็นออเดอร์หรือว่าสั่งสั่งไปเป็นงานเลี้ยงได้ไหมครับยาย ได้นะครับถ้าใครจะสั่งไปงานเลี้ยงหรือว่าไปแจกเด็กๆได้นะครับ นี่ลูกใหญ่มากครับ ยายก็จะทอดขึ้นเรื่อยๆครับร้อนๆทอดขึ้นเรื่อยๆครับ นี่ ไม่แพงครับสิบบาทเองครับ
มันขึ้นไม่ได้
ใช่ ยายบอกว่าทุก
ใจอะมันอยากจะขึ้น
<laughs> ใจอยากจะขึ้นแต่มันขึ้นไม่ได้ครับ
แต่ก็ น้ำมันมันก็ลดลงแล้วล่ะแต่แก๊สมันจะขึ้นอีกแล้ว
ใช่ ใช่ยายบอกว่าน้ำมันจะลดลงแต่แก๊สจะขึ้นอีกแล้วครับ น้ำมันลงแล้วครับ
ตอนนั้นเจ็ดสิบนะน้ำมัน
ครับยายบอกว่าตอนนั้นเจ็ดสิบตอนนี้เหลือ
ตอนนี้ก็ ห้าสิบแปด
เหลือห้าสิบแปดห้าสิบหกบ้างครับ
ห้าสิบแปด
ครับขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่แหละครับ ดูยายยายยังทำไหวอยู่นะครับ ต้องอยู่
เอาให้มันเอาให้มันอยู่ได้ก่อน
ยายทอด ครับยายบอกว่าเอาให้มันอยู่ได้ใช่ครับทุกทุกร้านต้องเอาไว้ให้อยู่ได้ครับถ้าขึ้นราคาเมื่อไหร่นี่แย่เลย
ขึ้นราคาลูกค้าก็
หายหมดเลยครับ นี่ ยายทอดทอดเอ่อรอบหนึ่งประมาณกี่นาทีครับยาย
แล้วแต่เราจะเร่งไฟ
อ๋อแล้วแต่จะเร่งไฟใช่ไหมครับ
แต่ยายไม่เร่งหรอกยายกลัวเอาไม่ทัน
เอ่อทอด ใช่อ๋อยายบอก
แต่หลานเนี่ย
<laughs>
เพราะมันมือไวก็กลับเอาจับเอา
ใช่ครับ ยายบอกว่าถ้าถ้าเป็นหลานจะเร่งแบบไฟไฟร้อนนะครับ เขากลับเร็วไงครับเขาเขาเร็วไงครับแต่ยายบอกยายทำช้าๆครับเดี๋ยวมันไหม้ครับ นี่ น่าทานมากครับน่าทาน ใหญ่มากสิบบาท ยายทำใหม่ทุกวันเลยนะครับ
ถ้าลูกค้ายืนรอเยอะยายก็เร่งอยู่
เออยายบอกว่า
ให้เขาหยิบเอง
ใช่ยายบอกว่าถ้าลูกค้าเยอะก็ให้ลูกค้าหยิบเองแล้วยายก็จะทอดให้ลูกค้าหยิบใส่ถุงเองเลยนะครับ
แต่ยังไม่มีก็ใจเย็น
เออ
ทอดไปเรื่อยๆ
ขายดีครับขายยายขายดีขายดีจริง เพราะมันลูกใหญ่ตัวใหญ่มากครับมันน่าทานมากครับนี่
เราทำแค่หมดวันต่อวันน่ะ
เอ อยายบอกว่าทำแค่หมดวันต่อวัน
มาเยอะเหลือก็ลำบากตัวเอง
อย่าให้มันเหลือเยอะมันเดี๋ยวถ้ามันอันนี้เยอะมันจะเหลือครับ
มาเยอะมันเหลือก็ลำบาก
อ่าถ้ามาเยอะก็เลยดูกรอบมากนะครับนี่ ขนมปังสิบบาทไส้สับปะรดครับ
ไส้ปูอัด
เอ่อนี่ไส้ปูอัด มีทุกไส้นะครับ
เด็กๆชอบจริง
ใช่ใช่เด็กๆชอบกินครับเด็กๆชอบกินสิบบาท นี่มีทุกไส้ครับ ยายก็ทอดใหม่ๆเลยครับในหม้อเลยในกระทะ ก็จะกลับใจเย็นครับยายใจเย็นทอดไปเรื่อยๆครับ ลูกค้าไม่ต้องใจร้อนนะครับ
เราเน้นของใหม่สด
ใช่ใช่ยายเน้นของใหม่สดนะครับนี่
วันต่อวันเลย
ไส้กรอก
เพราะของเรามันเก็บไว้ขายไม่ได้
ใช่ยายบอกว่าเก็บไว้ขายไม่ได้นะครับ
แต่เก็บไว้กินน่ะได้
ใช่เก็บไว้กินนะได้ตัวเองกินเอง
เอาไว้ขายนี่มันไม่คือ
ใช่ครับเดี๋ยวลูกค้าบอก เดี๋ยวลูกค้าว่าครับ นี่ครับ
คนกินประจำเขารู้
ใช่ใช่ลูกค้าประจำจะรู้ถ้าเราเอาของเก่าให้นี่ มาได้เลยครับตลาดนัดครบวงจรรังสิตนครนายกห้าสิบหกครับ ปากทางเข้าวัดจันทร์สุขนะครับ เข้ามาได้เลยครับ ร้านยายก็จะเดินเข้ามานี่ครับซอยที่หนึ่งครับเดินเข้ามาเลยครับหรือข้างเซเว่นเราเนี่ย นี่เดินเข้ามาก็จะเห็นยายทอดอย่างนี้ทุกวันนะครับ นี่ มาทุกวันทอดทุกวันครับดูลูกใหญ่มากครับตัวใหญ่มาก นี่ยายก็จะกลับไปกลับมาอย่างนี้ครับ ต้องทอดให้น่าทานให้ลูกค้าแบบถูกใจลูกค้าเลยครับ นี่แบบใส่น้ำตาลเป็นโดนัทโรยน้ำตาลนะครับอันนี้ไม่โรยครับ ยายนี่เขาเรียกอะไรเลยครับที่เป็นเกลียวๆครับ
โดนัทเกียว
อ๋อโดนัทเกลียวนะครับอันนี้โดนัทเกลียวครับ
แป้งอันเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ทำให้มันแตกต่างหน่อย
อ๋อไส้อันเดียวกันนะครับ
มันจะได้มีเยอะๆ
แป้งอันเดียวกันนะครับมันจะได้มีให้เลือกหลายแบบนะครับ
แต่กลมอย่างเดียวเขาไม่ได้เลือก
อ่า ใช่ครับพอลูกค้าชอบเลือกครับ นี่ทอดใหม่ๆครับ เลือกได้เลยจะโรยจะโรยน้ำตาลหรือไม่โรยครับ ได้เลย ยายทอดขึ้นใหม่ๆครับ ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับขอบคุณครับ